สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องบารุ Channel นะทุกคนนี่ครับผมมีการ์ดบอลอันใหม่ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าการ์ดบอลอันนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะทุกคนนี่ก็กำลังจะเปิดการ์ดกันแล้วนะทุกคนแกะออกมาแล้วนะนี่ ตะกี้เราแกะไปแล้วนี่ทุกคนดู นักเตะ นี่ครับทุกคน นี่ มีนักเตะใครมั่งนั้น อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ ดาฮิมสเตอร์ลิงนะทุกคนนี่ ได้นะทุกคนแมนซิตี้ อันนี้ ไม่รู้จักเหมือนกันครับทุกคนเพราะผมไม่รู้จัก
แต่ละคนเลยอันนี้ใครเนี่ยทุกคนผมไม่รู้จัก อันนี้ก็ ไม่รู้จักเหมือนกันครับทุกคนไม่คุ้นหน้า อันนี้ใครนี่อันนี้ก็ไม่คุ้นเหมือนกันครับทุกคน
อันนี้ อันตาลันตานะทุกคนนี่ อันนี้ใครครับเนี่ย โอ้โห ชื่ออยู่นี่นะทุกคนนี่เห็นไหม
มีลายเซ็นด้วย
ครับผมมีลายเซ็นด้วยนะทุกคน ไม่รู้จักครับผมอันนี้ซงฮงมินครับโอ้โห มีลายเซ็นด้วยนะทุกคนนี่ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะทุกคนนี่มีลายเซ็นไหมเอ่ยตัวนี้ไม่มีนะทุกคนโอเคหมดไปแล้วหนึ่งอันนะทุกคนมาดูอันต่อไป แกะแป๊บหนึ่ง โอเค เฮ้ย แกะมาก็เจอแมนยูเลยทุกคน สุดยอด โอเค ไปมาดูฝั่งนี้ อันนี้ไม่มีอะไรนะทุกคน นี่ครับผม ภูลิสิตมาแล้วนี่ภาษาอังกฤษ อันนี้กิสมันครับทุกคนโอ้โห แต่ไม่มีลายเซ็นนะทุกคน
การบอล ใครทุกคนไม่ออกผมไม่เก่งอะ ทุกคนอันนี้ก็ไม่ นั่นเหมือนกันนะทุกคนไม่รู้จักอันนี้ใครครับเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้จักสักคนเลย อันนี้คุ้นๆนะทุกคนแต่ไม่รู้ชื่อ โรม่านะทุกคนที
ผมไม่รู้จักอันนี้ทุกคนเอดิสันคาวานี่ทุกคนนี่ โอ้ หล่อไหมทุกคน โอเค อันสุดท้ายมาแกะกันเลย ปึ๊บ มันยังมีอีกเยอะเลยทุกคนดูนี่ มีอีกหลายอันเลยทุกคนนี่ ครับ ผมไปแกะผิดอันเดี๋ยวเชื่อ
โอเคทุกคนมา โอ้ยกดแกะโอเคทุกคนมา
โอเค มาแล้ว อุ๊ยเวสต์แฮม อีกแล้วทุกคนนี่ทุกคน คนเดิมอีกแล้วนี่ถ้าเห็นตะกี้เดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดู
แช่แช่
นี่ทุกคนเหมือนกันเลย อันนี้ไม่มีใช่ไหมโอเคไม่มีอะไร
โอ้ใครครับเนี่ยผมยังไม่รู้เลยแต่ละคนในทีมคนอื่น ใครครับเนี่ยผมไม่รู้จักนะทุกคนมันชื่ออะไร ผมก็ไม่รู้จักนะทุกคนคนนี้
มา เหลือสองตัวนี้แล้วนะทุกคนนี่ เมสันกรีนวูดนะครับทุกคนนี่มีชื่อไหมเอ่ย นี่ทุกคนนี่ โอเคนี่นะครับ นิโคลากองเต้นะทุกคนนี่ไม่มีลายเซ็นนะทุกคนนี่ เชลซี โอเค แกะอีกนะครับมา แกะผิด โอเคทุกคนไปแล้วไปนะครับโอเค เป็นการเปิดการ์ดบอลที่ตื่นเต้นที่สุดที่เคยมีนะครับ โอเค เปิดมาก็นี่ครับผม บายอะไรไม่รู้ครับกลับหัว นี่ครับ เมสันเมาส์นะทุกคนนี่เชลซีอีกแล้ว คนนี้โหดนะทุกคนนี่จริงๆอันนี้แอตเลติโกมาดริดนะครับ
ใครครับเนี่ยไม่คุ้นเลยครับผมไม่รู้จักด้วย
อันนี้คือ โอริเย่นะครับผม อยู่ท็อตแนมนะครับโอเค อันนี้ ใครครับ ซูม่าครับผม <laughs> ผมไม่รู้จักเหมือนกันแต่ผมอ่านบางคนออกโอเค อันนี้ มันพิเศษหรือเปล่าครับทุกคนลองแกะกัน อุ้ยได้ครับ โอเค ผมเปิดมาก็ทุกคนเนาะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบ การให้เล่นป่ะทุกคนอันนี้คือเมซุตโอซิลป่ะทุกคนผมอ่านไม่ออก โอเค speed 66ไกลจังเลย อันนี้ คิมมิชนะครับโอเค นี่เดี๋ยวดูค่าของมันนะครับนี่ โอเคมันไม่โฟกัสทุกคนจบ อันนี้ โมราต้านะครับทุกคนนี่ดูค่าของมัน มีใครเห็นมั่งทุกคนกล้องไม่โฟกัส เนี่ยทุกคนไม่โฟกัส สิ่ง นี่ทุกคน เมสซี่เดวิดลุยส์ไปแกะกัน
เผื่อมีของดีเอากำลังดี
โอเคมาแล้ว ทุกคน โอ้ยอย่าเปรียว นี่ครับ เปิดมาใครไม่รู้
ทุกคนดูดิเปิดมาผมจะไม่รู้เลยว่าใครข้ามไม่รู้จักครับอันนี้ทีมอะไรทุกคนผมไม่คุ้น อันนี้ก็ไม่คุ้นนี่
คน อันนี้เรอัลมาดริดคุณนะครับรู้จักอยู่ โอเค นี่ มันคือ อันนี้ไม่นับนะครับอันนี้แมนซิตี้นะฮะ นี่ ใครครับเนี่ย เจซุสโอเคนี่ดูค่าของมันว่ามันโหดไหม มันมองไม่ค่อยชัดนะทุกคน skill 81นะครับ speed 83โอเคสุดยอด นี่2อันนี่ ไปแกะเลยเอาอันนี้ก่อนดีกว่า ไปแกะเลยครับ โอ้ย โอเคได้ละ โอเคทุกคน นี่ครับ ฟรีนะครับ เรอัลมาดริดโอเค นี่แมนซิตี้นะครับ แมนยู นี่ครับผมลืมไปมันมีตัวด้วยราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ อันนี้ก็ โมดิดเหรอครับทุกคนผมอ่านไม่ออกครับทุกคนนี่ นี่ครับเปี่ยง อันนี้ โกเอ้ยอะไรนะทุกคน ผมอ่านไม่ออกจวนมาต้าทุกคน นี่อุ้ยอ่ะ อันนี้ เดวิดลุยส์นะครับโอเค ทำไมเขาอยู่เชลซีทุกคน อ๋อคนนี้ใครเอ่ย โคดี้อ่ะทุกคนผมอ่านไม่ออก โอเค มาอันสุดท้ายนะครับ ผมว่ามีอีกยังไม่หมด โอ เคทุกคน โอเค เนี่ย อันนี้ใครครับเนี่ยเปิดแบบ
ไม่คุ้นเลยครับทุกคนใครไม่รู้โอเค อันนี้ใครวะอันนี้ก็ไม่คุ้นครับอยู่ทีมอะไรไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ใครครับเนี่ย ไม่คุ้นเลยครับไม่คุ้นเลย
เลยครับอันนี้ ลินเดเลิฟนะครับทุกคนนี่ดูค่าของมัน แบบโฟกัส เนี่ยครับผมมันไม่โฟกัสทุกคนกล้องเป็นไร อันนี้ วอลเกอร์นะครับผมนี่ โอเค เหลืออีกอันหนึ่งทุกคนยังไม่หมด นี่ครับ ปารีสนะทุกคนเมมบัปเป้หรือเปล่าไปดูกัน ใครครับมาทุกคน เทียโกซิวาคนนี้ก็ไม่คุ้นทุกคน โอ้ยผมนึกว่าเมมบัปเป้อยู่นี่ นี่ทุกคนใครอะ ดูดีๆมาเน่ปะครับ อันนี้ก็ไม่คุ้นทุกคนใครอะผมไม่รู้จัก โอเค นี่ครับผม นี่ เลวันดอฟสกี้นะทุกคนนี่ดูค่าของมัน ดูค่าพลัง นี่ ไม่โฟกัสอีกแล้วทุกคน ตลอดเลยกล้อง โอเค อันนี้ คุ้นนะทุกคนแต่ไม่รู้ชื่อนะโอเคอยู่บาร์ซ่าทุกคนโอเคปิดคลิปนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ